เชื่อเถอะคนที่โดนเอาเปรียบ แต่เขาเลือกที่จะไม่โวยวาย อย่าคิดว่าเขาไม่รู้ทัน ผ่านโลกมาถึงจุดนี้ได้ เชื่อเถอะไม่มีใครโง่กว่าใคร สมองสติปัญญา ความคิด ความรู้สึกเท่ากัน แต่ที่ต่างกันคือจิตใจ บางคนเลือกที่จะไม่พูด เพราะไม่อยากฉีกหน้า เลือกที่จะมองข้าม เพราะไม่อยากคิดเยอะ เลือกที่จะยอม เพราะไม่อยากแย่งชิง คนที่จิตใจสูงส่งจะรู้สึกว่าการเสียสละคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และได้เรียนรู้สันดานคน ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคติธรรมคำคม อ่านจากในข้อความของเพื่อนๆส่งมาให้แล้ว มีความรู้สึกประทับใจ อยากจะนำมาเผยแผ่ถ่ายทอดความรู้สึกความคิดนะครับ การกระทำซึ่งคนเราอยู่ในโลกใบนี้ ก็มีเรื่องราวหลากหลายที่อาจจะไม่คาดคิด และอาจไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยว ไม่อยากแสดงออก ไม่อยากที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของใครนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มาสอนหรือมาพูดคุยให้เชื่อฟังนะครับ แต่เป็นก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เห็นว่ามีเนื้อหาสาระจูงใจให้ข้อคิดดีก็เลยนำมาฝากนะครับ เพราะรายการนี้คือรายการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หรือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของตนเองและครอบครัว อยากจะบอกว่าเมื่อเดินทางแล้ว ต้องไปให้สุดไปให้ถึง แล้วกลับมาให้ได้ ดูแลระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดี เพราะที่นี่คือรายการก้าวไปข้างหน้ากับชีวิต เพราะชีวิตคือการเดินทางนั่นเอง ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชม พบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ